จากเมื่อเช้านะคะ คนติดโควิดประมาณ 20,000 กว่าคนนะคะ จากรายงาน แต่วันนี้ ลูกค้าเบลอะค่ะ ติดโควิด แต่เขาท้องด้วยนะคะ ทีนี้เบลกำลังมาโรงพยาบาล CGH สายไหมนะคะ เพราะว่าทราบว่าโทรมาถามก่อนแล้วนะคะ ว่ารับตรวจแล้วก็รับคนท้องนะคะ มาลุ้นก่อนนะคะ ว่าจะได้เตียงไหม ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน เราจะไม่เสียสถิติในการจอดรถนะคะ เหมือนเดิม หน้าโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาล นี่แน่ ไปทำงานกันค่ะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ
มิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2 จำนวนกว่า
โอเคค่ะ
905 ราย
ทีนี้ค่ะเอกสารและขั้นตอนการติดต่อนะคะอันดับ 1บัตรประชาชนนะคะบัตรประกัน
ขณะเดียวกันจัดกำลัง 622 นายร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการปฏิบัติการ
ผลตรวจนะคะถ้ามีเพราะว่ายังไง
ตั้งจุดตรวจด่านตรวจและสายตรวจโควิด
ต้องมาล้วงจมูกใหม่อยู่ดีนะคะ
-19 เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
แล้วก็ สิทธิ์การรักษาที่ท่านมีทั้งหมดนะคะเตรียมมาให้ครบนะคะ
และเข้มงวด สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชนผ่านโครงการต่างๆของหน่วยทหารในพื้นที่นั้น
แล้วก็เคสคนท้องนะคะต้องมีสมุด ฝากครรภ์ด้วยนะคะหรือยาที่ท่านได้กินนะคะจะได้นำเอามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เบล
ทางกองพลทหารราบที่ 4 และหน่วยขึ้นตรง กองพลทหารราบที่ 4 รับซื้อแตงโมกว่า 3,000 กิโลกรัม ซึ่งเป็นผลผลิตของชาวบ้าน
ขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็
บ้านหนองกระทุ่มหมู่ที่
เจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะ
8 ตำบลบ้านป่า อำเภอเมือง